สวัสดีครับผม วันนี้จะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับผมก็เป็น Isuzu Highlander Cab นะครับผมปี 16 เครื่อง 1.9 Blue Power นะครับ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับผมลูกค้าครับลูกค้าต้องการรถแคปและราคาประหยัดกว่าป้ายแดงครึ่งๆนะครับผมคันนี้เลยบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับผมสีบรอนซ์เงินนะเข้าใหม่นะครับเพิ่งเก็บรายละเอียดความเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะก็มารีวิวให้ดูครับผมมาเดี๋ยวมาดูรถกันนะครับผมว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับผมด้านหน้านะครับปี 16 Highlander นะครับจะมีเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟเลี้ยวโคมเดียวกันนะแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับกระจังหน้ายังเป็นไลฟ์สไตล์ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่นะครับผมก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของรถคันนี้กันนะครับแสงอาจจะมืดบ้างนะครับสว่างบ้างนะครับผมพอดีถ่ายกลางแดดเลยนะก็ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวส่งไปให้นะครับผม ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อขอบ 16 เท่าเดิมนะครับผม ยางปีใหม่นะครับดอกลึกๆนะครับผมดอกลึกๆเลยนะใช้กันยาวๆนะครับตรงนี้นะ ด้านข้างบันไดข้างนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับเป็น Highlander นะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับนี่ครับ ด้านข้างก็มีกันสาดกรอบรองมือเปิดแล้วนะครับผมรถสวยเดิมรถมือเดียวนะครับ นี่ครับ กระบะไลเนอร์นะครับผม สวยๆเลยนะเป็นของ d-max โดยตรงนะไม่มี ริ้วรอยเลยนะครับผมใช้งานน้อยอ่ะด้านหลังนะครับผมขออนุญาตปรับแสงให้นะครับ นี่ครับ มีบันไดข้างนะครับด้านหลังก็จะมีกันชนหลังนะครับมือเปิดประตูโครเมียมไฟเบรกไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับน้ำไม่ขังนะครับผม นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับราคา 495,000 บาทนะรถปี 19 นะครับผม ภาพรวมสวยมากเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับผมรถคันนี้เป็น Open Cab นะครับผมแคปเปิดได้นะครับมีบันไดขึ้นลงสะดวกสบายนะครับภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับสีโทนดำเทานะครับผมเป็นหลังเป็นแคปนะครับ ใหม่ๆเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสำหรับรถแคปจดทะเบียนแคปนะครับผมเปิดได้ขึ้นลงเหมือน4ประตูนะความใหม่ดูจาก พลาสติกคลุมถุงอยู่นะครับเดิมจากโรงงานเลยนะป้ายแดงมาเลยนะตัวนี้นะครับด้านหน้าคอนโซลนะครับเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ นี่ครับ สวยมากครับผมเบาะไม่มียุบไม่มีย่นไม่มีขาดเลยนะใช้งานมาน้อยแทบจะไม่มีคนนั่งเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยนะ ส่วนด้านผู้ขับขี่นะครับผมจะเป็นชุดควบคุมไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงนะ ปรับกระจก ปรับพับเก็บกระจกนะครับ นี่ครับ มีระบบต่างๆให้เลยนะครับผมเครื่องเล่น CD MP3 WMA นะครับผม ฝั่งคนขับ ขึ้นลงสะดวกสบายครับผมเสียภาษีน้อยนะครับ แต่ใช้งานเหมือน 4 ประตูเลยนะลูกค้าท่านใดสนใจ รถไม่มีชนจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องเล่มชำรุดสูญหายนะครับ เทาๆดำๆไม่มีเนาะ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมในส่วนของเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 Blue Power นะครับผม บอกได้เลยเครื่องใหม่มากนะครับ ไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลยนะ เปิดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะครับผมหมุดเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับ ข้างในนี้สีเดิมหมดเลยนะ ทุกอย่างเราตรวจเช็คสารเหลวนะครับ ดูแลให้ลูกค้าอย่างดี ฝากระโปรงนะครับ เป็นฝาเดิมน็อตไม่เคยถอดนะ มายังไงอยู่อย่างนั้นสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับ สภาพใหม่เดิมนะฮะ แบตนะครับ เพจนะครับผมอยู่ครบนะครับ บอกได้เลยยังไม่มีการแกะแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะ คานหน้านะครับน็อตทุกตัวเดิมหมดครับ รถที่นี่ไม่มีจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องเล่มชำรุดสูญหายนะครับผมลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับผมมาพบกับเซลล์รังสรรค์ เบอร์โทรศัพท์ 0863377326 นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ